ตอนให้อาหารนกพิราบในบ้านแต่สร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น เจ้าพนักงานท้องถิ่นสั่งห้ามได้หรือไม่ ข้อเท็จจริงในคดีนี้มีอยู่ว่า นางนกแก้วเป็นคนใจบุญ ชอบเอาเศษอาหารที่เหลือจากการเลี้ยงสุนัข มาโปรยไว้ในบริเวณบ้านของตน เพื่อให้นกพิราบบินมากินเศษอาหารเป็นประจำ แต่มูลนกได้ก่อให้เกิดความสกปรกและส่งกลิ่นเหม็นรบกวน อีกทั้งไรจากนกพิราบอาจเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคได้ เพื่อนบ้านละแวกใกล้เคียงจึงไปยื่นหนังสือร้องเรียนที่สำนักงานเขต ผู้อำนวยการเขตในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่น ตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จึงมีคำสั่งให้นางนกแก้วหยุดการให้อาหารนกพิราบ และให้ทำความสะอาดเก็บกวาดมูลสัตว์ ไม่ให้มีเศษอาหารตกค้าง ทั้งบนพื้น ริมรั้ว และฝาผนังรอบรั้วต่างๆ แต่นางนกแก้วเห็นว่าคำสั่งดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมาย เป็นการออกคำสั่งโดยปราศจากอำนาจ เนื่องจากผู้อำนวยการเขตมีอำนาจห้ามการกระทำผิด เฉพาะในที่สาธารณะและสถานประกอบการของเอกชนเท่านั้น จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ อ สามห้าหนึ่งทับสองห้าห้าสาม คดีนี้ศาลเห็นว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจสอบแล้ว พบว่าบริเวณบ้านของนางนกแก้วมีเศษอาหารตกค้างและมีที่ให้นกเกาะ หกถึงเจ็ด อัน ซึ่งมีนกพิราบเกาะอยู่จำนวนมาก และในขณะที่นกพิราบบินเข้าออกเพื่อกินเศษอาหาร ก็ทำให้เกิดฝุ่นฟุ้งกระจาย รวมทั้งมูลนกยังได้ส่งกลิ่นอับชื้นไปทั่วทั้งบริเวณบ้านของนางนกแก้ว และละแวกใกล้เคียง พฤติการดังกล่าวจึงเป็นเหตุเดือดร้อนรำคาญ และอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพอีกทั้งผู้อำนวยการเขต ก็มีอำนาจในการออกคำสั่ง ห้ามมิให้ผู้ใดก่อเหตุรำคาญ หรือให้ระงับเหตุได้ ไม่ว่าการกระทำนั้นๆ จะอยู่ในที่สาธารณะ หรือสถานที่ของเอกชน ตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พอศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ดังนั้นการที่ผู้อำนวยการเขตมีคำสั่งให้นางนกแก้ว หยุดการให้อาหารแก่นกพิราบ เพื่อระงับเหตุเดือดร้อนรำคาญ จึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย พิพากษายกฟ้อง